Fitted with G P S tracking system, C B radio.
That'd be the radio we're talking on then.
We use these to pick up the shipments. There's a plane making a drop soon near a mobile home off East Joshua Road. Make it fast. Those rednecks have been sniffing around.
I think you'll find rural American is the politically correct term.
And I think the cops got eyes on us, so try to avoid the main roads.
โอ้ เดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟัง
Is there anyone who doesn't know about this?
โอเคฮะ ปัญหาคือมันมีรถจอดอยู่ ผมเลยไปขึ้น พอขึ้นเสร็จปุ๊บ ก็คือทำภารกิจเลยนะฮะ โอเค ก็ไม่น่าขึ้นเลย แต่ก็อ่าไหนๆขึ้นแล้วเราก็จะต้องทำภารกิจให้เสร็จฮะ แต่รถคันนี้ก็ซิ่งดีนะ
Cops got eyes all over the main roads, Trevor.
เดี๋ยวผมขอตั้ง จี พี เอส ไปก่อนแล้วกันฮะ ตั้งได้ไหมอ่ะ อ้าว ต้องขับไปที่นั่นนี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ต้องไป โหมีควันด้วย อ๋อ มารับของ อ๋อ นี่ไง นี่ไง แล้วก็ลงมาเก็บใช่ไหม
Okay, I have the package.
โอเค ได้ของเสร็จแล้วปุ๊บ รีบขึ้นรถ ขับกลับไปที่นั่น
Bastards didn't even get a look in.
โอเค ทำแบบงงๆนะฮะ ก็คือเหมือนมีของมาส่งแล้วเราก็มารับนะฮะ โอเค กลับ <laughs> มามันดูง่ายจังเลยอ่ะ ไหนดูดิว่าเราจะได้เท่าไหร่ เฮ้ย มันง่ายมากเลยนะเนี่ย ถ้า ถ้าวิ่งขับไปเอาแค่นี้แล้วได้ ห้าพัน นี่ก็สุดยอดนะ คุ้มเลยนะ ไม่ อุ้ย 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 เอ๊ะ ฮะ ได้เท่าไหร่ ห้าพัน นี่คือวิ่งไปเอาปืนนะฮะ โอ้ <laughs> ง่ายๆแค่นี้ ห้าพัน เลยเหรอ โอ้ ภารกิจเสริม เอาละฮะ มีภารกิจต่อไปแล้วฮะ เครื่องบิน มาดูภารกิจเสริมหน่อยสักหน่อยแล้วกัน อุ๊ ขอโทษ มาดูภารกิจเสริมฮะ มันมีเครื่องบินนี้อ่ะ ถ้าเราขึ้นไปปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นฮะ อ่า น่าตื่นเต้นละ
Oscar!
ฝนตกอีก
Tango, Foxtrot, Whiskey! Oscar!
T! Oh, you're on the edge. I like that.
เมื่อกี้เขา
I think.
วิทยุไปนะฮะ
Okay, that plane is, is custom fitted for package drops.
เท งกี้วงโก้ วกะ โอเคฮะ
State-of-the-art radar, secure radio. It's tricked out, man.
Really? Because it looks like it was made by a child for a school project.
You're just a typical classic light aircraft enthusiast enjoying his midlife crisis. Low profile.
My middle name.
Okay, radar's working. You're up on the screen here. We got two deliveries. I put in the coordinates. You make the drops. You get out of there. Easy.
Roger. Oscar. Trevor.
เอ๊ะ ทำไมมุมมองเป็นเงี้ย ฮัลโหล เออโอเคฮะ ก็คือเขาได้ส่งพิกัดที่เออพิกัดมาแล้วนะฮะ ให้เราไปส่งสินค้านะฮะ กดตัว G อีกแล้วเอ้ยกดเลขสองอีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> จะกดตัว G ไปกดตัว F คือเข้าใจไหมว่าคีย์บอร์ดแล้วคีย์บอร์ดผมอะ ตัวอักษรมันไม่มีแล้วจะกดตัว G ผู้หุบล้อไปกดตัว F เชอ
Oscar! Tango, Foxtrot, Whiskey! Oscar!
T! Oh, you're on the edge.
เมื่อกี้คงเป็นรหัสลับของวิทยุนะฮะ
Okay, that plane is, is
โอเค เดี๋ยวผมจะต้องไปหาคีย์บอร์ดมาใหม่นะฮะ เดี๋ยว
radar, secure radio.
คือเข้าใจไหมเข้าใจความ feeling ไหม
Really?
คือคีย์บอร์ดอะเราเล่นจนตัว
Because it looks like it was made by a child for a school project.
อักษรแม่งหายไปหมดแล้วอะ แล้วบางครั้งเวลาเราจะพิมพ์อะไรบางอย่างแบบตอปะตักหรือตัวอักษรที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะ มันก็มองไม่เห็นอะ
Low profile.
อ่าเราเอาเครื่อง บินออกมาตรงนี้ก่อน
My middle name.
Okay, radar's working. You're up on the screen here. We
โอเคเรดาร์ทำงานแล้วเขาได้ส่งพิกัดเอาไว้ให้เราเรียบร้อยนะฮะเราจะต้องทำงานเราต้อง drop ของตรงนั้นนะฮะเอาของเก็บไว้
Trevor.
โอเค เอาของไปส่งตามตำแหน่งนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะขับดีๆนะ ไม่ชมเบอร์นะฮะโอเคนี่ F นะฮะกดตัว G R ใครเป็นคนตั้งคีย์เนี่ยผมอยากจะตรัสรู้จริงๆเลยเนี่ยแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวขอดู map ก่อนนะฮะว่าตรงอ่านี่เราต้องตรงนี้โอเค โอเคแสดงว่าปีกมันไม่ได้พังฮะมันเป็นลมลมลมแปรปรวนนะฮะ โอ้โอ้โอ้ขับยากขับยาก โอ้ลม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  เจ๋งอะคือแบบมันมีลมกระแสแปรปรวนด้วยอะไรเงี้ย แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราต้องเอาของไปส่งตรง โอ้ยลมลมมันเป็นลมฮะลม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 อ่าเนี่ยถ้าผมไม่เนี่ยอันนี้คือผมไม่คุมอะไรเลยเห็นไหมเห็นลมป่ะฮะมัน มันมันแปรปรวนมากอะ สักครู่นะฮะ เราต้องเอาไปส่งไหนเนี่ยกดตัว Z สิโอเคใช้ได้เลย นั่นไงอ่ะเห็นป่ะเขาทำเครื่องหมายตรงนู้นไปละทำควันไปแล้วลมมันแบบ โอ้ยลมลมนะลม ถ้าผมกางล้อแล้วมันจะช่วยขึ้นไหม หนักกว่าเดิมอีก อย่างน้อยการกางล้อนะก็จะเป็นการเออช่วยให้เออเขาเรียกอะไรอ่ะมัน ชะลอความเร็วนะฮะ อันนี้ชะลอไม่ได้มากชะลอมากไม่ได้เดี๋ยวแม่งดับเครื่อง ต้องไปแบบช้าๆนะฮะแล้วกด spacebar เพื่อปล่อยของลง หวังว่าคงผมคงจะหย่อนลงลงตำแหน่งนะฮะโอ้ยดูดูดูมันลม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 ปล่อยของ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 แมว ไปแล้วฮะอือหือ ภูเขาด้วย ลมก็แรงฝนก็ตก โอเคฮะข้างหน้าเป็นภูเขาฮะโอ้ยลมถ้าปวดหัวกันอย่าว่ากันนะเพราะผมก็ปวดหัวเหมือนกันเนี่ยเครื่องบินเนี่ยเออ ก็ยังชั่ว เอ้ยแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ถ้าใครที่เคยขึ้นเครื่องบินอ่ะจะรู้แบบแม้กระทั่งแบบเครื่องบินผู้โดยสารที่แบบใหญ่ๆอ่ะมันก็ยังแบบมีลมแบบ ตีเครื่องอ่ะลมลมลมสวนลมลมลม ไม่รู้จะเรียกลมอะไรนะเขาเรียกลมลมปะทะเออ อ่าผมเจอเป้าหมายแล้วฮะ อยู่ข้างหน้านั้น โอ้ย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 ลมลมลม ขอบ่นหน่อยเถอะลมเอาละฮะ เขาจะ mark เอาไว้ช้าช้าลูกช้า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 ถึงตำแหน่งยังถึงยังถึงยังปล่อย
Made the drop.
That means all
โอเคส่งของเรียบร้อยแล้ว
Nice work. Bring the plane back in.
โอเคเอาเครื่องบินกลับไปจอดฮะ
All good, Trevor?
Oscar!
ดูลมดิออสการ์มันคงน่าจะเป็นรหัสลับนะฮะ
Yeah, I didn't know you spoke a real language.
Damuna mamada. Jarama mamacita.
<laughs> Shit, man. You even know what you're saying?
I learned everything I know from some lovely ladies just south of the border.
Ah, okay.
How long you been up here anyway?
Okay, huh?
You seem to know
Maybe five years on and off. I pretty much stay north now. Too much competition.
หักเกินเครื่องหมุนเลย
You? I mean, even I know
โอเคนับว่าเป็นภารกิจที่แบบว่านะฮะช่วงนี้เราจะมาหารายได้พิเศษนะฮะกดตัว G ฮะ ตัว G ฮะ รันเวย์ฮะโอ้ my god โอ้ลมแรงลมแรงโอ้ไม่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 ลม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 เครื่อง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 ขวาขวาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาวิทยุ การขับเครื่องบินอย่าคิดว่าใน จี ที เอ ภาค V เป็นเรื่องที่ง่ายนะฮะหลายคนอาจจะขับใน จี ที เอ San Andreas มาแล้วโอ้ยเป็นเรื่องจิ๊บๆนะฮะมาขับที่นี่คุณจะรู้เรื่องเลยฮะ <coughs> ว่ามันยากมากโอ้ยน้ำตาจีไหล เออ <coughs> โอเค นะ ดับ พอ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  โอเคเราได้ตังค์แล้วฮะ ภารกิจเสริมของเราก็โอเคเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะในณจุดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราเอ่อ ทำไมตรงนี้มันมีไอคอนบ้านด้วยมัน save ได้ด้วยเหรอ เอ๊ะทำไมมัน หรือว่าเรา กดเราสักครู่นะ วิ่งกลางสายฝนอีกแป๊บหนึ่ง คือมันมีรูปไอคอน business อยู่อะธุรกิจ มันน่าจะเอาตังค์ได้หรือเปล่า โอ้ยลื่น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  ทางเข้าดีๆมีไม่เข้านะฮะ มันพามาที่นี่ โอเค มันอาจจะแบบ ว่าเป็นสนามบินหรือเปล่านะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ตัวเทเวอร์เปลี่ยนมาละเออ หยุด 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 นี่คือการ นี่คือการจักกระเดียม ขอขึ้นรถไปด้วย ขอบคุณฮะ ไม่ขอขึ้นอ่ะ อู้ โอ้ ฟ้าผ่าด้วย โอเคฮะ เราไปไหนกันดีเอ่ย เราย้อนกลับมาตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ่า ตึ๊บ โอเคฮะ set waypoint ฮะ ไป โอ้ย โทษ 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 ลื่น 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 อู้ เกือบไปแล้ว มอเตอร์ไซค์ ถ้าเราขับมาตรงนี้ ไหนดูดิฮะว่าระดับน้ำมันท่วมสูงไหม อ๋อ มันแค่เป็น ให้เห็นเฉยๆนะครับว่าพื้นเปียก โอ้ แค่พื้นเปียกเป็นบางช่วงเป็นแอ่งๆนี้ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว โอ้ ลื่นนะฮะ ว้าว อู้ ฝนตกงี้รถสะอาดเลยดิ ล้างรถ ระบบล้างรถธรรมชาติ อ่า อ่า เป้ง เป้ง วัว วาง ถอยไปลูก ถอย ถอย
Dear, oh, dear, dear.
ไม่ได้ตั้งใจ คืออันนี้สัตว์เพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นบรรทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยหมดทั้งสิ้นสัตว์เวลาของตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เป็นจันทร์ผู้ลาสุขเลยสุขีอัตานังปริหารสุขเป็นความสุขทางนั้นมันสุขสิ้นเถิด ไปแค่ไปสะกิดกวางนิดนึงกวางก็ล้มแล้ว ถนนมันลื่นฮะ ฝนตกก็อย่าขับรถกันเร็วนะ ขนาดในเกมยังลื่นขนาดนี้แล้วชีวิตจริงมัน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 ไม่ขนาดไหนอะใช่ป่ะ ในชีวิตจริงอะ <coughs> ฝนตกอะยังพอคุยกันได้ฮะ แต่ถ้าฝนหยุดตกเมื่อไหร่แล้วช่วงถนนแฉะๆนั่นอะจะเป็นอะไรที่โคตรลื่นเลย เพราะว่าน้ำมันอะคราบน้ำมันจากท่อไอ้น้ำอะไรเงี้ยไอ้ท่อไอ้น้ำ <laughs> ท่อไอเสีย ท่อไอเสียมันจะมา มันจะ มันจะ มันจะนั่นแหละ โอเค เรากำลังขับพาไปไหนเนี่ย โอเค โอ้
There you are, handsome.
New mod.
How have you been?
เอ๊ะโอ้โห นี่เขานั่ง
Oh,
ตั้งใจนี่แบบมีโน้ตบุ๊กเล่นด้วยอะดูดิ
simply wonderful.
About the same.
สุดยอด
Somewhere stuck between joyful and peachy.
สุดยอด สุดยอด ดูดิ
Even in this world full of scum and detritus, it's only right that we all bear our share.
ป้าเขานี่แบบ enjoy มากนะเนี่ย เอาโน้ตบุ๊กมาเล่นข้างนอกฟังวิทยุ
Ain't that the truth?
เล่น อินเทอร์เน็ต
Take this poor wretch, on the run, desperate, alone, about to learn the true meaning of suffering, all for a few thousand bucks. Think you can find him for me?
Every man has his talents, Maud, and the rigorous administration of justice is, uh, is one of mine.
That's why I love you, Trevor. I'll send you his file.
อืม เขาจะส่งไฟล์อะไรเรา <coughs> โอเคฮะ อะไรเอ่ย ออกไปจากในน้ำบริเวณตรงนี้ อันนั้นก็เล่นคอมปล่อยเข้าไป โอ้โห พอฝนหยุดตกปุ๊บรู้สึกการขับรถเรามันดีขึ้นเยอะมากครับบอกให้ ก่อนหน้านี้คือแบบมันลื่นจริงๆอ่ะ อันนี้ก็โอเคละ โอเค เขาส่งอะไรมาให้เราแล้วนะ ไปไหนต่อฮะ ไปไหนต่อเอ่ย เอ่อ ไป question mark ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ใกล้ดีกรึบกรึบ question mark อ่ะถนนเริ่มแห้ง โอ้ เมื่อกี้นี่แบบฝนตกนี่แบบลื่นจริงๆอะบอกให้ คันเนี้ยขนาดคันเนี้ยแบบ แบบขับ คิดว่าขับง่ายๆแล้วมันยังขับยากเลยอะเอ่อแซงอ๋อแซงใช้ได้ไหมแต่แต่กดตัว E เอ่อ E ยังใช้ได้อยู่ เกือบชน มีร้านตัดผมด้วย โอ้ โอเคอะ question mark สุดซอยเลี้ยวซ้าย ถ้าเราตรงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ เราจะเหาะเลยไหมฮะ อันนี้คือคำตอบนะฮะ นี่คือคำตอบนะ โอ้ <laughs> มันส่องนกอยู่เหรอ
Uh-oh.
เออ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 
Hey, bud, what you do?
Nothing.
ไงเพื่อนเป็นไงบ้าง
What you up to, Cletus?
Uh, hunting.
Hunt, hunting what? Retirees?
Nah, just stuff. Windows, antenna, tires, vermin.
Ah, so that was you. Tis the season for it.
I don't give a shit about no season. <laughs>
Ah, oh, good, huh? Don't let the regulations get you down.
That's what I'm saying. Hey, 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 you wanna come hunting with me? It'd be real neighborly of you.
Well, why not?
All right then, up here with you.
อืม ตามเซลเซียสไป ไม่ใช่เซลเซียสดิ
I got just the thing.
เซล เซลเซียส เป็นองศา
Let's raise some hell, neighbor.
เลย
Oh, I'm in.
ดู sniper
I'll introduce you to one of my all-time favorite pastimes. <laughs> You're gonna love this. Okay, you see them three big satellite dishes? A decent shot and they'll go down easier than a whore's drawers.
You're a real pillar of the community.
Half the folks in this town would sell their own mother, and most of the other half already dead. Screw 'em.
จัดการ Satellite Dish จัดการ เออ นั่นนะฮะ ยิงยังไงอะ Satellite Dish อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้
Yeah, that's it.
ไอเราก็ไป ยิง
Give 'em hell.
<laughs> เราก็ไปยิง Satellite นู่น โอ้โห ดี องค์การ องค์กรโทรศัพท์ไม่ล่มทั้งหมด
<laughs> No more reality T V for you, Missus Gilbert. Okay, one more for the road.
ไหนเอ่ย อีกอันหนึ่ง ทีวี จานดาวเทียม
Boom! <laughs> Didn't I tell you this would be more fun than a barrel full of pussies?
Ooh, you're a Day, Cletus. No denying that.
<laughs> Now drive us up to that abandoned motel. I got an even better idea.
ไปที่โรงแรมฮะ โมเทล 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 ต่างจาก hotel นิดหน่อยฮะ ที่ว่าเออโมเทลเนี่ยจะเล็กกว่า hotel นะฮะ โมเทลก็ อาจจะแบบ แค่ที่พักเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
Ain't she a beauty? Drives like a dream.
So, what now?
จำไว้จำไว้
We gonna try our luck on something less stationary.
hotel กับ motel hotel จะใหญ่ๆ เป็นแบบเป็นตึกเป็นอาคารที่แบบมีอาหาร
Ooh, liberals?
Nothing as slippery as that.
แบบอาจจะแบบ มีแบบ บุฟเอ่อ
You'll see.
breakfast ให้กินตอนเช้านะฮะ
You've got way too much time on your hands.
แต่ถ้าโมเทลก็ แบบ เล็กๆอ่ะแบบไม่ใช่เป็นตึกอ่ะอาจจะแบบเป็น
Nah, this is just a bit of foolery.
ห้องพักห้อง
I've been busier than hell with the real hunting.
แถวอะไรอย่างเงี้ย
The money in wild organic meat these days, you wouldn't believe.
ไปไหนเนี่ย ไปไหน เนี่ย
Them hipsters will give you their parents' last dime for it.
ข้างหลัง
It's gotten so I can't even keep up with the demand no more. All this eat local, small batch, farm to table bullshit.
ไปไหนเนี่ยโอ้ มีคอร์ตเทนนิสด้วยมีคอร์ส คอร์ตเทนนิสนะ
You know, I could maybe use another pair of hands if I can get you up to snuff with that rifle.
อ่า ตัวเนี้ย ลงรถใช่ไหม
Here we are.
อ๋อ ที่นี่
I bet you never shot out the tires on a car before.
Oh, you'd be surprised.
Well, let's see what you got then.
เขาถาม ว่าเคยยิงยางล้อรถมาก่อนไหม
Ain't you gonna shoot anything, Cletus?
เขาบอก อู้ เซอร์ไพรส์แน่นอน
Nah, I do this all the time, and I want to see how you deal with a
เอา มันไปไหนอะมันไปไหนอะ
target.
เอามันไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ อยู่นี่
This is perfect right here. Pick a car and shoot a tire. Good plain old-fashioned fun.
ก็คือให้ยิงล้อรถ ยิงยางรถที่ผ่านมา
Hellfire! That's it, beauty. And again, Trevor. Nice. Go on, one more, just for the hell of it.
เปล่า
That was some damn fine shooting, Trevor.
อ่ะยิงยางรถ
Right, let's change it up. Come on, follow me.
อย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ อย่าทำตามนะฮะ มันคือเกม อ้าวเขาให้ตามไปเนี่ย มันเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราก็ยังจะยิงอยู่อีก เออ เขาเขาเดินไปนู่นละ อ้าว เขาอยู่ข้างล่าง เขาอยู่ข้างล่างแต่เราอยู่ข้างบน เขาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน เราโดดลงไปเลยแล้วกัน อินดี้จัด ปึ๊บ
Just two fellers killing time in small town America. Don't get much better than this, does it?
ถอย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 
The two most popular guys in town.
อ่า เอ อ
Am I glad I ran into you? Ain't nowhere near this fun being antisocial on your own.
ไปไหนกัน
Whatever cranks your tractor, I say. What's up next on the hillbilly anarchist agenda?
Ever shot anything with a face? Actually, let me ask it again. Ever shot anything with a face on four legs?
โอ้เจ๋งดีอะเป็นแบบเดินขึ้นได้เลยอะ
Now, Cletus, it's important you realize I'm a man plagued by vicious rumors.
อ๋อ
Fine. Let's head for the roof. I seen some coyotes hanging around down by the road.
โอเค เขา บอกให้ไปที่ไปที่หลังคา เราอยู่ แล้วมันมาแต่พูด
Reckon it would be real neighborly of us to get rid of a couple.
And we are nothing if not neighborly.
We'll get a better shot from up here.
อันนี้อันนี้ไม่ได้ยิงนะฮะแต่จะส่อง ดูว่ามันเป็นยังไง รายละเอียดดีไหมโอ้รายรายละเอียดนกมันมันมันจิกอะไรของมันมันจิกอะไรของมัน ฮะ
All right, I see 'em. Looks like we got two packs of coyotes down there. Take a few of 'em out and the rest should scatter.
ให้ จัดการ สิ่งมีชีวิต
Don't let 'em get the jump on you, Trevor. Ha! Sing to me now, song dog, and another.
บอกว่าตัวเนี้ยอันตรายฮะ ตัวเนี้ยอันตรายอย่าให้มันอย่าให้มันมากัดเชียวล่ะ
What? Dropped it like a bad habit. I think you got one more in you, Trevor. Gotta line 'em up good.
นี่อีกสักตัวหนึ่ง
Dumbass.
นะฮะการฆ่าสัตว์เป็นสิ่ง
That should do it.
ที่บาปนะฮะ
Nicely done. I reckon you should tag along next time I go hunting out at Paleto Bay.
แต่นี่ คืออาจจะแบบมัน เป็นสัตว์ที่ ดุร้ายอะไรอย่างงี้ไง
I'll show you how to bag an elk.
Ah, why not?
All right, gotta go. I'll send you a text when I'm about.
โอเคภารกิจผ่านละนะการฆ่าสัตว์บาปนะแต่นี่คืออาจจะแบบ เป็นสัตว์ดุร้ายอ่ะเหมือนแบบเหมือนแบบมีเสืออยู่ในเมืองเงี้ยแต่นี่มันเป็นมันเคยเคยดูหนังเรื่องไอ้นั้นป่ะเรื่อง เรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรนึกไม่ออกอ่ะแต่ จำหนึ่งนะ จุลศิษย์ปาร์คจุลศิษย์ปาร์คเหรอมั้ง หรือเปล่าไม่รู้โอ้รถเก่าว้าว โอ้รถเก่า เก่าดีจังเลย รถคุณปู่ สุดยอดฮะสุดยอดแห่งความเร็วฮะโอ้โห แค่สตาร์ทรถติดผมก็ว่ามันก็น่าทึ่งแล้วล่ะ <laughs> อ่า เอ้ย มาที่ภารกิจ question mark นี้ต่อฮะกลับรถเลยฮะรถคุณปู่ฮะอ๋อปาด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  โอ้ ช่างเป็นรถที่ความเร็วสูงเหลือเกินเออก้อนหินรถคุณ
Well, I'll be fucked.
เดี๋ยวรถคุณปู่พังไม่เอา เราต้องขับมันดีๆแค่สตาร์ทรถติดก็เป็นเรื่องที่มหาสจรอหันการันยอแล้วนะฮะ ได้วิทยุป่ะยังมีวิทยุด้วยเฮ้ยตัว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 แมวอะไรข้ามถนน ตัวอะไรก็ไม่รู้อะอย่าไปชนมันแล้วกัน บาปนะฮะโอเคฮะช่วงนี้ก็พักกันสักครู่หนึ่งฮะ ได้อีกอะลิ้นพันอีกอะช่วงนี้ก็พักกันสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าเออภารกิจ question mark นี้เป็นภารกิจของอะไรนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย พักแป๊บ เฮ้ย แป๊บนึง อะไรอ่ะ เขาพาหมามาวิ่งเหรอ หรือว่าหมาวิ่งไล่กัด อ่ะ ไม่รู้ หมาอะไรอ่ะ หมาอะไรอ่ะ หมาพิทบูลป่ะอ๋อไม่ใช่ โอ้ ว้าว มันคือหมา โอเคฮะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าว โอ้โห โอ้โห